Tirtir Mask Fit Red Cushion นะคะทิ้งไว้สักพักมีความแบบ oxidize แล้วก็มีความเทาที่ทาเสร็จแล้วอะอยากลบออกเลยอะเทียบฝั่งนี้ Estee กับเทียบฝั่งนี้ งาน lip balm ที่ทิ้งสี tint ไว้สวยมาก บอกเลยว่า cushion ตัวเนี้ยแกมใช้แล้วแกมแบบแกมไม่แน่ใจว่าแกมจะทำรีวิวยังไงเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยแกมจะมาแชร์ความรู้สึกแกมแล้วเพื่อนๆตัดสินในแกมตอนสุดท้ายละกันว่า อันนี้เรียกดีหรือยังหรือเรียกว่ากลางๆ Tirtir Mask Fit Red Cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด 2 ขนาดตัว 18 กรัมที่แกมได้มาเนี่ยราคาประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ แกมให้เพื่อนๆดูขนาดก็รูปทรงเป็นวงรีเป็นรูปไข่เลย ถ้าเทียบกับ cushion ปกตินะคะ ความหนาของน้องเขาเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ถือว่าพกพาได้ปะว่ามันโอเคอยู่นะคะ แล้วก็จะเจอกับกระจกนะคะ เจอกับพับ ซึ่งแกมอะชอบพับของเขามาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ แกมมีความรู้สึกว่ามันถนัดมือกว่ายี่ห้ออื่นๆว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อ tap cushion ออก แต่เนื้อเขาเนี่ยแกมมีความรู้สึกว่า มันทำให้แกมต้อง tap ออกนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมีความเลอะๆนิดนึงนะ ปึ้งขึ้นมานะคะ รู้สึกได้ถึงความปกปิด มีความแบบน้ำๆฉ่ำๆเลย ปึ้ง สวอชได้ออกมาประมาณนี้ สีนี้ที่แกมได้มานะคะ จะเป็นสี 21N นะคะ Ivory สำหรับ cushion รุ่นนี้นะเขามีหลายเฉดสีให้เลือกมาก แล้วก็เขาจะมีตัว sample อันเล็กๆอะขายแยก แนะนำว่าให้ไปซื้ออย่างนั้นอะมันลองก่อน ตัวจริงๆของแกมอะแกมมีความรู้สึกว่ามันแอบติดเทา เทามากๆ แล้วก็หน้าดูแบบไม่สดใสอะตอนแรกเราลงไปอะสีเป็นแบบนี้ ทิ้งไว้สักพักนี่คือสี cushion ที่เกิดขึ้น มันมีความแบบ oxidize แล้วก็มีความเทา ถ้าพูดถึงเรื่องเฉดสีอะแกมว่างาน cushion แบรนด์ไทยอื่นๆที่แกมเคยลองมาทำเฉดสีได้ดีกว่านี้ที่แบบไม่ติดเทาแบบนี้ แกมเพิ่งฟื้นป่วยมาก็จริง แต่แกมอะสามารถใส่ยับได้เลย เป็น cushion ตัวหนึ่งที่ทาเสร็จแล้วอะอยากลบออกเลย ความที่ว่าเราเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง แล้วเพื่อนๆเห็นผิวแกมป้ามันจะมีความหนามองในกระจกอะไรเงี้ยผิวแกมไม่ได้เลย แต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องอะอย่างนี้ หรือมองผ่าน กล้อง iPhone อะไรเงี้ยผิวมันดูดี แต่พอมองใกล้ๆ เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลย แกมจะทำให้เพื่อนๆเห็นยังไงดี มันเป็นแบบนี้คือมันไม่สวย แกมบำรุงผิวมาดีมาก และแกมอ่ะก็ทำทุกวิถีทางกับ cushion ตัวนี้ คือทั้งเปลี่ยนการลง ทั้งเปลี่ยนการใช้พับ ทั้งนู่นทั้งนี่แล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงอะตัวเนี้ยก็คือไม่รอดบนผิวแกม แกว่ามันน่าจะเป็นที่ชนิดผิวแกมมากกว่า แกมง่ายๆเลยอย่าง cushion Ran เวลาลงไปอะ เนี่ยเฮ้ยไม่เห็นปะ มันคนละเรื่องกันเด้ออย่างนี้กับ อย่างนี้อะ คือมันคนละงานกันเลยอะหรืองาน Estee นะคะ ที่แกมแบบรัก love มากช่วงนี้คือ love มากเนอะ Estee คือสวยมากแบบเนียนไปเลยเบอร์รูขุมขนระดับ 10 เนอะไม่มีอะไรแบบโผล่ๆขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ texture ไม่มีเลยเนอะเทียบกับฝั่งนี้ เห็นปะมันแบบ texture มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตกร่องค่อนข้างไว แล้วก็ตรงนี้เนาะ เทียบกับฝั่งนี้ อ่ะทายให้ทุกคนดู อ่ะ เทียบฝั่งนี้ Estee กับเทียบฝั่งนี้ ที่ลงใช่ไหมแกมาคือแตะอย่างนี้เนาะแล้วก็วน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 อย่างนี้ด้วยนะคะ คือ tap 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 ด้วยอ่ะ เจอมันค่อนข้างหนาเลยอะแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย สีก็คือจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีความแบบเทาขึ้นนะ ถามว่าตัวนี้นะคะที่กู้กลับมาได้เนี่ย จะเป็นในเรื่องของการคุมมัน ตัวนี้เนี่ยคุมมันค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ผิวเรียบเนียนหรือว่าไม่ได้มี texture หนาๆรูขุมขนเยอะๆ มีสิวเซียนเยอะๆ เหมือนแกมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะรอดหรือเปล่า แต่ที่แกมก็ต้องติดลบกลับมาติดลบอีกรอบนึงเนี่ย ก็คือในเรื่องของการติดทนนานนะคะ ถามว่าน้องเขาติดไหม ติดแต่ว่าตัวเนี้ยอะไรสักอย่างแกมใช้แล้วเนี่ยประมาณ 10 ชั่วโมงอะคือเหมือนรองพื้นมันจะกลายเป็นแผ่นๆ แล้วก็ดูเป็นรอยๆ ยังไงก็ไม่รู้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไม่ซื้ออะไรประมาณนี้เนาะ ใครที่ใช้คุณน้องคนนี้รอดนะคะ แชร์ให้คนอื่นฟังได้ข้างล่างเลยนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผิวแต่ละคนอ่ะก็ไม่เหมือนกันทุกคน ยังไงนะคะ พิกัดของต่างๆ ในวิดีโอนี้เนี่ยทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่าง อาจจะมีคนถามว่าลิปแกมวันนี้นะคะ สีอะไรนะ อันนี้จะเป็นลิปตัวใหม่ล่าสุดของ 4U2 นะคะ Matte Balm เบอร์ 10 Sunny Honey งานลิปบาล์มที่ทิ้งสี tint ไว้สวยมาก ลองดูได้เลยนะคะ วันนี้คนป่วยก็ขุดตัวมาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องโรงแกมด้วย ตัวนี้ขอลาไปกับ cushion น้องไข่ tirtir จ้า ไปแล้ว bye ถ่ายเสร็จก็คือไม่รีรอขอลบหน้าเลยนะจุดนี้ เพราะว่าทนงานผิวไม่ไหวแล้ว